สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sasi Earth Channel ค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับเอิร์ธค่ะ และอยู่กับน้องนัทด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะเรามาอยู่กันใน อาร์ วี Rank The Series ค่ะ วันนี้นะเราจะเล่นเป็นลิเลียนากันค่ะ น้องนัทจะเล่นตัวอะไรนะ เล่นอิชาเหรอคะ
ฟูบอกฟูบอก
อิชากับเฟอร์บอลเนาะ ตอนนี้นะคะ ทีมเรามี mage สามคนค่ะ Rank The Series ไม่รู้จะตกหรือเปล่า แต่บอกได้ว่าเราจะพยายามเต็มที่ค่ะ มา ต้องสู้ ไม่สู้ไม่ได้ ฝั่งตรงข้ามนะคะ ในเกมนี้มีลูบู มีบัตเตอร์ฟลาย มีแกร็ก มีเทโอนัส มีนาตายา เอ๊ะ รู้สึกว่าแกร็กกับเทลนี่จะเป็นเพื่อนกันนะคะ มีสัญลักษณ์ชูสองนิ้วอาจจะเป็นเพื่อนหรือเปล่า จำไม่ได้ ในเกมนี้นะ พี่ว่าเราควรระวังแกร็กนิดนึงเวลาจะดึงเราเข้าไปกิน
ใช่มันจะดึงได้เข้าไปกินนี่แหละนะปลากับพี่เอิร์ธเนี่ย เดี๋ยวให้ฟูบอลไล่ตี
แต่ถ้าโฟบอลตายนั้นก็เป็นง่อย
<laughs> ใช่ไม่ไหวเลยฟูบอล
ง่อยกินค่ะทุกคน โอเคค่ะ ใกล้เริ่มเกมแล้ว เรามาดูกันดีกว่าว่าเกมนี้จะยับหรือจะ ยับหรือเยี่ยม มา มาแล้วทุกคน เดรีน่าบาไป ให้กำลังใจเพื่อนๆ พี่ไปกับนัท นัทมีโฟบอล แต่ถ้านัทไม่มีโฟบอลนะเป็นง่อย ง่อย
ค่อยกินนะดี
<laughs>
I'm not turning tail.
ฟูบอล
ตลาก เห็น เห็นใครในป้อมไหม พี่ไม่เห็นเหมือนกัน ตีคีป ตีคีป ขยันตีคีป
อยู่ไกลๆเลย
อุ๊ย แรง
ฟูบอลเกือบตาย
โฟบอลฮิวได้ถ้านัดอยู่ใกล้ๆนัดไว้ โดยไม่โจมตีใคร แต่พี่ยังฮิวไม่ได้ ฮิวพี่
ฟูบอลฮิวให้นะได้และก็เป็นตัวรับ damage ให้นะด้วย
ระวังเข้าไว้
ฟูบอลโดนอย่างเดียวเลย
นัด เนี่ย โฟบอลอยู่ใกล้ๆนัดเราจะฮิว โดยที่นัดห้ามสั่งน้องโจมตี พี่ตั้งใจยิงโดนคี
เดี๋ยวเลยนะไม่ไม่กินเลย
สถานการณ์เลนล่างค่อนข้างย่ำแย่นะคะ เพราะเลนล่างไม่มีใครไปเลย
Live in the moment, savor eternity.
ฟูบอลเฮ้ยฟูบอล
โฟบอล นัด โฟบอล ตาย นัดเป็นง่อยเลยนัดเอ้ย
เดี๋ยวฟูบอลวิ่งกลับมาเร็ว
อีกนานอะ นัด พี่บอกแล้วเลนล่างมีปัญหา นัดรอเคลียร์เลนกลางเลย นัดช่วยด้วยตรง
โบบอลลูบู
พี่เดินเดินไม่ถึงเลนล่างเลยนะนัดข้างๆเนี่ย
ลูบู
บอบอมาแล้วนัดนัดช่วยหน่อยพี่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 ไม่อยากตายเพราะนัดเป็นง่อยนะ
For you.
ตอนเนี้ยแต่นัดไม่อย่างเงี้ย
เอาเลยเอาเอาเอาลูบูเอาลูบู
ไม่ถึง
เอาลูบูเอ้ยเอาลูบู
เออสวย ดีนะพี่ไม่ตายโบบอ
เอากลับมา
พี่จะรีบไปเคลียร์เลนล่างนะนัดเคลียร์กลางนะ
เอ้ยพยายามมาเล่นนะ
นัด ให้พี่ช่วยไหม
ถอยก่อน
ปั้งครึ่งหลอด นัดถอยนัดถอยเลือดนัดน้อย
สามวิสามวิสองวิหนึ่ง
An enemy has been defeated.
บอลบอล
พี่เคลียร์ล่างไม่ได้ไม่เป็นไรไม่เคลียร์ล่างก็ได้พี่จะอยู่กับนัดนัดควรฮิวนะ
ไม่มีฮิว
พี่ก็ไม่มี
ไม่ตอนสู้กับนาตยาไปแล้ว
อ้าบัสบัส
บัสโอ้โหมันเลย
นัด นัดเออ
โบบอลจัดการโบบอลไล่คือมัน
Shattered dreams.
คือมันไม่ได้โบบอลก็ตาย
Enemy double kill.
ตายคู่เลย
ตายขี้พี่ด้วย
เออใช่ตายขี้
สามศพ
Mingchang Horony Wing.
ไปเดี๋ยวนั้นก่อนละ
An ally has been defeated.
เอาเลยเอาเลย เอาเลยพี่เดินช้า
รู้สึกโฟบอลรู้สึกนะกับพี่เอิร์ธ
เลนบนสถานการณ์ย่ำแย่
พี่เอิร์ธนายว่าพี่เอิร์ธกับนัทนี่นัทวิ่งช้ากว่านะ
An ally has been defeated.
เหรอ
ใช่
พี่จะไปเลนบนนะสถานการณ์ย่ำแย่มาก
อันติมาแล้ว อันติมาแล้ว
I'm not turning tail.
เลนบนย่ำแย่มากสามตัวเลยอะ พี่จะไล่มันออกไปจากป้อมแต่ว่า
โอ้โดน
บัสมาแล้วบัส
An ally has been defeated.
โอ้ โบบอลโดนไล่
ระวังโดนดูดระวังโดนดูดโดนดูดตายเลยนะ
โบบอลโดน
An enemy has been defeated.
นี่ไงโฟบอล เราเลยปันปันมันคืบแล้วเมื่อกี้โอ้
พี่ฆ่าเทล
You have defeated an enemy.
เข้าไปไหนมันในป้อมแล้วพี่ก็จะโดนรีโฟค่ะเอออย่างนี้
Been defeated.
เด้ไม่สวยเลยทุกคนสองสองสองไม่ดีนะ
เอาแล้วได้เฉยเลย
เฮ้ยตังสูสีกันมากพี่ดูไม่ออกว่าใครนำอ่ะ
Enemy ultimate.
เขานำนะ ตังเขานำ
On the prowl.
ลำบากแล้วเรา ตังเขานำเราลำบาก แต่ถ้าตังเรานำเขาก็ลำบาก แลกกันอย่างนี้ค่ะถือว่าคุ้ม อันนี้แรงเดอะซีรีส์ก็ค่อนข้างตึงนะคะเพราะพี่พานั้นมาเจอแรงแพท
Enemy ultimate.
Truly, we are all actors.
ด้วยเนาะ นันแรงโปรพี่แรงแพทพี่เลยลากนะมาเจออะไรแบบนี้
เพื่อจะวิ่งหนีนะแล้วโดนฆ่าตายเลย
นัดรู้ไหมพี่ไม่ได้วิ่งหนี พี่อยู่เลนโบตลอดเพราะพี่ขึ้นมาช่วย
ลงมาก็ได้นะแต่ตลอดเลยเนี่ย
นัดดูดูหน้าพี่ก่อนดูเลือดพี่ก่อน
กลับไป
กระต้อย พี่ไม่กลับพี่ฟาร์ม
ตาย
For you.
นัดโง่ เวลเวลเจ็ด
พี่เวลห้า ไอเวลเจ็ด
บัสบัสเวลแปด
ก็บัสก็เรื่องของบัสแต่พี่เวลห้า
มันไปตีป้อมไปโฟบอล
นัดดูดูเลือดพี่ดูเลือดพี่หันกลับมาดูเลือดพี่
โฟบอล โฟบอล
นัดดูเลือดพี่
เออ
นัดถอยออกมา นัดพี่เห็นบัสแล้ว นัดสู้ได้ โฟบอลตีโฟบอลตีโฟบอลตีไม่ไม่โฟบอลนัดกดให้โฟบอลกลับมา
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
ตีป้อมตีป้อม
เดี๋ยวนะให้โฟบอล
นัดพี่จะบอกว่าพี่ตีป้อมอยู่คนเดียว
Double kill.
ตีไป
เห็นเลือดป้อมลดไม่เยอะๆไม่ใช่อะไรนะพี่เอง คีบอยู่ตัวเดียวตีได้แป๊บเดียวนะ ถอยเลยนะ
โฟบอลลองตีให้อยู่
รองเท้า
Your team has destroyed a tower.
เราดันให้สุดเลยไหม
An ally has been defeated.
เดี๋ยวนะ
ว้าย เจ็บ เผื่อเดิน เข้า
Step into my dream.
โฟบอล
รอคีบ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 มาแล้ว คีบ
โอเคโว
For you.
้
แก๊กแก๊กแก๊กจะดึงนัดระวัง
เอาถ่ายไว้
แก๊กจะแก๊กไม่ดูดแก๊กไม่ดูด
ไว้ก่อนไว้ก่อนโดนโดน
For you.
โฟบอลโฟบอลฆ่ามันได้ทำไมโฟบอลไม่ฆ่า
Enemy onslaught.
นัดพี่ขอโทษพี่ช่วยไม่ได้
นั่นหนีนั่นหนีโฟบอลก็เลยฆ่าไม่ได้
ถ้าเมื่อกี้นัดปล่อยโฟบอลไว้อีกแป๊บหนึ่งนะโฟบอลฆ่าได้แล้วนัดก็ถือนัดตายมันก็ยังคุ้มกว่า
Your team has destroyed a tower.
ไม่โดน บัสดับบัสแรงนะ
ไม่เมื่อกี้
ถ้าเมื่อกี้นะตายโฟบอลก็ไล่มาตีอ่ะเชื่ออะไรไหม
You have defeated an enemy.
พี่กันดิพี่เนี่ยโดนลุมพี่โดนลุมกระทืบเออ
Enemy onslaught.
แดดีแดแด
นัดถ้าเราตาถ้าเราแพ้ตานี้นัดยังมีบัตรบัตรป้องกันดาวพี่ก็มีบัตรป้องกันดาวแล้วก็ป้องกันซะ อาจจะได้ไม่ตกแรง พี่ก็จะได้ไม่ต้องเสียดาว
เอ้ยโฟบอลกลับมาเดี๋ยวก็ตายหรอก ไปโฟบอลกลับมา
โฟบอลเป็นง่อยเอ้ยนัดเป็น ง่อยโฟบอลตายเท่ากับนัดเป็นง่อย
An enemy has been defeated.
Minaho Nathaparan Ivalbanin.
นัดพี่กำลังไปนะรออดใจแป๊บนึง
Shut down.
โฟบอลเออตาย
สวย ที่ไม่สวยนี่คือ
Double kill.
ศพศพของพี่ตอนที่แล้วนัดดูดินัดดูสกอร์การตายพี่ดิอย่างแย่เลยนัด นัดระวังนะระวัง
Live in the moment, savor eternity.
นัดจะเลือดน้อย
และโฟบอลให้โฟบอลมาก่อน
แต่โฟบอลมันเลือดเต็มแล้วนะไม่เห็นเหรอ
โฟบอลเป็นเต็มไว้จัง
ไม่เวลามันอยู่ใกล้ๆนะแล้วนัดไม่สั่งให้ไปตีใครมันจะเลือดรีไวมากบัสข้างๆ
นะครับ
บัสข้างขวาเอวขวา
Dance with me.
เอวขวาคือฝั่งขวาอยู่ใกล้ๆพุ่ม
โดน พี่เอิร์ธโดนทืบเลยนะกดโฟบอลแล้ว
มันอยู่เอวขวา ตอนนี้มันอยู่ตรงกลาง พี่ไม่ใส่พี่หนี นัดถอยนัดถอยนัดเลือดน้อยอ่ะ สวย
You have defeated an
พี่สตันพี่สตันพี่สตันเออ หลบแก๊กกด หลบแก๊กหลบแก๊ก
Your team has destroyed a tower.
ลูบูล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 ูบูลูบูได้แต่
An enemy has been defeated.
บัตไม่ได้ ลูได้แต่บัตไม่ได้
An enemy has been
เอิร์ธตายไหม
ไม่ตายพี่แอบ
defeated.
เลื่อนเลื่อนเหลือกระต้อยนึง
บัตไม่เห็นพี่บัตไม่เห็นพี่พี่แอบอยู่ในพุ่ม
Double kill.
พี่แอบอยู่ในพุ่มเมื่อกี้พี่หนีออกมาได้พี่ก็หลบอยู่ในพุ่มเลยนัด
Shut down.
เมื่อกี้พี่แอบอยู่ในพุ่มตรงนั้น
เมื่อกี้มันชุลมุนพี่แต่พี่เอิร์ธรอดใช่ไหม
ใช่พี่แอบพอบัตมาปั๊บพี่วิ่งหนีเลยพี่ไปแอบในพุ่มบัตคิดว่ามันฆ่าพี่ไปแล้วแต่เปล่าพี่หนีพี่แอบอยู่ในพุ่มแล้วเดินผ่านพุ่มไปอย่างไรเลยใหญ่
Shut
Truly, we are
เฮ้ย
down.
all
ฆ่าบัสได้เฉยเลย
ชิดดาวเก่งมากบัตฆ่าบัต
แต่บัส
หุยคีบน นัดเห็นไหม
ตุ้มน้าขังไว้แล้วเพื่อนถอย
นัดถอยเดี๋ยวพี่ไปคีบนไม่ทันตายป้อมแตก
Your tower has been destroyed.
โอ้ ขนาดนี้ยังป้อมได้เนาะบัส
หุยรถถังล้วนรถถังล้วนเลยนัด
For you.
An ally has been defeated.
ที่ รถถังล้วนอะ โดนรถถังตีไป ลีน่าตีป้อมแรงจัง
โอ้ คิวเดอร์ล่ออะไรมาเนี่ย
I'm not turning
เจอคิวเดอร์ล่อตีมาอย่างเยอะเลย
Your tower has been destroyed.
ขออภัยในคำพูดที่หยาบคาย
Shut down.
พี่พยายามจะตีป้อมให้นัด
บอบอเอาเลย
นัดพี่ตีป้อมให้นัดอยู่
Your team has destroyed a tower.
บอบอเออนั่นแหละบอบอ
An enemy has been defeated.
นั่นแหละ
พี่ตีป้อมอยู่นัดมันกำลังมาหาพี่ใช่ไหม
An ally has been defeated.
ไม่นะ อยู่ตรงกลางแล้วผมเลย
มันจะกลับมา
Double kill.
นัดต้องดูมีนี่แบบให้พี่ตลอดเพราะพี่ตีป้อมอยู่
เร็วเร็วเร็วมันกลับมาแล้วพี่ดันป้อมสุดท้าย
Team has destroyed a tower.
น่าจะไม่ทัน
พี่วิ่งไม่ได้พี่ตาย
แล้วก็ดันป้อมตาย
อย่างน้อยก็ดันป้อมขออภัยในความเล่น
ปล่อยคลิปคลิป
เล่นกาก จริงๆตอนนี้
You have been defeated.
ทุกคนดูสกอร์พี่ดีอย่างแย่เลยสี่สี่ห้าเนี่ย
An ally has been defeated.
ตายห้าฆ่าสาม
โอเคพี่ยอมรับสกอร์นั้นแย่กว่าพี่
เจอพี่เอิร์ธตายเท่าไหร่
ปกติพี่จะตายแค่หนึ่งนะปกติพี่ตายหนึ่งตายสองแต่รอบนี้พี่รอบไปสี่เลยอะ
เจอตายเท่าไหร่
พี่ตายสี่ฆ่าสี่
ห้าห้า
ฆ่าสี่ ช่วยห้า
An ally has been defeated.
ไปอยู่ นัดจะต้นดู นัดตายความหวังพี่หมดถ้าบัตตายอีกตัว
Shunizu
Enemy ultimate.
Pursue the enemy.
ชิหายชิชิ ตายแล้วทุกคน
Enemy double kill.
เหลือพี่คนเดียวแล้วพี่จะสู้ยังไงกับทั้งฝูง ทั้งฝูง ทั้งฝูงกับ
Fire.
สามทั้งฝูงสามตัวเฉย สามตัวแต่พี่เอิร์ธสู้แทบไม่ได้ต่อตัว
Your tower has been
ไม่ได้
เออ
destroyed.
An enemy has been defeated.
พี่กดปอนกันกี่ไม่ถึงทุกคน ไม่ถึง
กด
ไม่ได้ ไม่ทันแล้ว
เดี๋ยวกำลังไป
ตัด
Foxfire!
โปบอวิ่งแล้วโปบอวิ่งแล้ว
นัดเลือดพี่
ไป
นัดเห็นเลือดพี่ไหมอ้า นัดพี่ขอนี้ก่อนนะ พี่ขอนี้ก่อนนะ พี่ไม่ไหวแล้ว เมื่อกี้
เราเจอตีนเราเจอตีนนะโอ้
เมื่อกี้
Enemy bloodbath.
โหตีนไป
นัดจะตายนะ
โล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 
นัดจะตายนะ พี่ขอร้อง พี่ขอร้อง นัดห้ามตาย
ไม่ตายปูบอลไม่ตายตาย
นัดพี่มาแล้วพี่นะ นัดพี่มาแล้วนัดพี่มาแล้วพี่ มากันแล้ว
Your tower has been destroyed.
Live in the moment, savor eternity.
นัดกลับไปกันกลับไปเติมเลือด นัดไปเติมเลือดเดี๋ยวนี้ไปเลยไป
Shut down.
พี่ไล่อยู่เนี่ย
ไม่ชื่อดิ
พี่ด้านล่างเลนล่างกับเลนบนนัด
Double kill.
ไปไปพี่เอาไปเลยบนเดี๋ยวนะ
นัดพี่ไปเลนล่างนัดอะไปเลนบนเลย
For you.
พี่เนี่ยเคลียร์ล่างเอง กลางก็แย่นะ เพื่อนต้องสู้นะเพราะพี่
An ally has been
ก็จะสู้
ตายหนึ่งแล้วตายหนึ่ง
defeated.
ตายหนึ่ง
พี่มาช่วยบาสแล้ว
ช่วยช่วยบ้านหน่อยเดี๋ยวเล่นกลางเล่นขวา
สวย พี่กับบัสสองคนก็ไหวนะแต่ยาเลือดเต็ม
เดี๋ยวเราไปช่วยเทลก่อนโอ้ไม่ใช่
นัดพี่มาแล้ว
ไม่ใช่แค่เทลแล้ว
Dance with me.
แก๊ก
แก๊กแก๊กเอาแก๊กไปแล้ว
เอาเทลได้ เอาเทลได้
ตาย
เทลตาย
You have defeated an enemy.
บอก
แก๊กหนี แก๊กหนี โดดไม่ทันเหรอลูก โอ้เอ โดดไม่ทันเหรอลูกโบบอล
โอ้
ไม่เป็นไรพี่ไม่โดนดู หรอก
Is young.
พี่ออกมาได้ ลูบู ลูบู ระวังลูบูไว้
โอ้ดูโฟบอลแล้วไปด้วย
ไม่โดนหรอก ไม่โดนดูหรอก กูดาวอยู่พี่เห็น ว้าย บัตเตอร์ฟลาย วันกินกี่
โอ้ยอย่าลูกโฟบอลนะวิ่งวิ่ง
น่าจะเป็นง่อยแล้วเอ้ย
Shut down. Enemy has been defeated.
นัดที่โดนป้อมตีเกือบตายแรงมากป้อม
ป้อมแตก
สวย
Your team has destroyed a tower.
โหเพื่อนดันป้อมระยะไกลเลยโอ้มันคืออะไรโฟบอลยังไม่เกิดเลยเอาโฟบอลเกิดนานแล้ว
นัดไม่เห็นจริงเหรอ
ใช่โหแทงโอ้โห
An ally has been defeated.
พี่ช่วยนัด support อยู่ด้านหลังโขด
An enemy has been defeated.
หิน พี่บอกให้
โอ้ยิงตั้งนานแล้วเหรอ
ใช่ พี่อยู่ด้านหลังโขดหินแล้วพี่ช่วยตลอด
Tower.
พี่ stun ให้ด้วยแต่เอาเลยเหรอ จิ้งจอกเก้าหางโจมตี
Double kill.
อุ้ยดูบูมา
มามา
แล้วไงใครแคร์
มันเคก็มาเอาเยอะ
พี่ไม่แคร์
They're
พี่ไม่ตาย
Dominating.
practically throwing themselves at me.
ไม่ตาย
เอาเพื่อนไป
An ally has been defeated.
ทุกคนลุ้นจนเท้าชาเลย
Victory!
เดี๋ยวเป็นทันเลย
โอเคค่ะทุกคน
ที่ขึ้นแฮปปี้
ต่ออีกตาไหม
ตา
โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะ ยี่สิบ subscriber เมื่อไหร่ อยากให้ทำอะไร คอมเมนต์มาเลย บ๊ายบาย